ตีเพิงพี่น้องมื้อนี้
ฟันอย่างเดียวลุง
หึ
ขึ้นไปแล้วฟันงาละเอียดออกมา
บ่ฟัน
บ่ฟันงาละเอียดออกมาต้องเอาอยู่ใต้ขึ้นมาใต้ใต้
เออ อ๋อ
มันคือมันหนีบไปบ่ได้เลยนะ
พอแล้วพี่น้องห้างหนึ่ง เขาหัน เห็นห่างๆอยู่หันครับผม ว่าผมเคยมาตีแต่ปีหนึงนั่นแหละบ่ได้เข้ามาครับผม อันนี้น้องเพิ่นมาผมเลยชวนมาหา เห็นอีหลีพี่น้อง
เก็บพบกัน
งาสีสวยครับผมห้าง แต่ว่าหัวหนามบ่ใหญ่ ไปเฮ็ดครบกันครับผม ไอ้พานมันกำลังเฮ็ดครบครับผม
สวัสดีครับ
ก็เพิ่นสิขึ้นเองมื้อนี้ เบิ่งมันสิขึ้นได้บ่
บ่ได้ ขึ้นไม่ได้
เพิ่นตัวใหญ่มันขึ้นต้นไม้บ่ได้ครับผม ไปลุ้นนำกันว่าสิอ่อนหรือสิแก่
เอามีดมาลุง
แต่คิดว่า หาอยู่ไส
นี่บ่
เอา บ่ได้เอามาแล้ว
เดี๋ยว
ถึงอยู่มั้ง
ไว้มีดไปฮอดไส
เอาบ่ได้เอามาแล้วว่ามันตัวถือมา ไปครับผม อ่อนดี โอ้ยพอดีงามพอดีงาม ขึ้นไปอีก
โอ้ยฟันไฟกูดูทีขนาด พอดีนะ
แหละแหละเออ ยังไงบ้าน สวยสวย เออล่มละบาน ใหม่แล้วครบเฮา
ถึงบอกมานำ
ถึงปาดไปเลยอย่าเพิ่งบ่ต้องไปเอา เกสรออก ว้ายตกใส่เฮาเบิดพี่
แม่นบ่
โอ้ยน้ำงามอยู่
มันเหนียวอยู่ลุงกกผมก็ได้
แดงยิ่งคืง เต็มตัวฮะหนึ่ง เอาคือผู้ถุงสวมกัน
บ่ปล่อยมือบ่ได้เด้อ
จับได้บ่ ฮะ
จิ้มเนาะข้อยสอนเนาะ
ทิมเลยตัดลงมาเลย
แล้วเขาจะกี่เขาจะหักเอา
ตัดออกอีกเกสรน่ะ โอ้น้ำแดงคืงย่านรุดเด้
บ่รู้
ตัดอีก จังหลายแท้พุ่นน่ะเกสรน่ะ ข้างหน้า
ข้างหน้าบ่
เออ
เบิดบ่
อีก อีกเทิงเทิงเออ
แม่น
พอดี ไล่แม่นออกข้างนี้
ไว้แขนไปก็ได้
เอ้ย
นัก คนเพิ่งขวด ไม่พี่เอามันเหงื่อบ่ได้เนาะเห็นเท่าไหร่ มันปล่อยมือบ่ได้ขามัน
ไปครับผมเรียบร้อย
คนน้ำอยู่
มันก็แตกจังสิ
เอามีดไป มันเมาเป็นจาน พี่สิลงมาใต้สิ
เห็นอยู่บ่มันปูลงมาเลยต้น โอ้มีแต่ขี้ดิน <laughs> ขี้เท่าเพิ่น ตอมคนเลยพี่น้อง ว้า สวยงามสวยงาม ห้างแรกพี่น้องห้างแรก ตอมกวน
เจ็บมือบาน เจ็บมือ
นี่ยัง
มือสั่นๆ
โอ้
เอาใส่ว่ารถไปก็ได้
หมกไงป้า เห็นบ่ล่ะอยู่บ่เห็น เดี๋ยว
นี่มันบ่มวยไทยเนาะ
เดี๋ยวผ่านต้นเพิ่นสิจัดการครับ มีห้อยคนขึ้น
มันเอาไม้มาฟาดหินบ่ โอ้ยแตนเนาะ
ว้ายแต่อยู่ไสกติอยู่ใกล้ปานนี้มันตอดตาแล้วปานนี้ อ้ายค่อยๆในที่ละ นี่เป่าเป่า แตก รุ่นหัวน้ำ เอาคือบอกกิมจ้ะ เอาคือบ่ตัด เหนียวเฮ้ยต้นมะม่วง โอ้มันมีน้ำอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ทิ่มลงมาทิ่มนะ โอ้มันบ่มีหัวน้ำ ก็
คุณแก เจ้าคือบ่มาซ้อม
โอ้ เขาบ่ได้มาเกี่ยว
คุณไปมาส่งเนี่ย
เอ้าปาดซ้ำ
นั่งกินต้นไม้นั่งกิน
เฮ้ย ไม่กิน มันมีน้ำมันนี่ โอ้แต่มันเต็มโอ้ยมีอยู่ มันบดปิดตา
มีไฟเขาสงสัยหาถึงตอน
ไปหาเผิงมาแล้ว มาทำต่อบาดนี่ ตายเมื่อย ย่างยังขาหลาก
นางพญามัน บ่แซ่บสิขีด
คิ้ว มันก็มากินแต่เผิงแต่นิ่ม เบิดมือเบิดเว้น
คนบ่
เนาะแก่หรอ แดงครึ่ง แต่ว่าคือหวานว่ะ คือว่าหวาน
มันบ่
กลับแล้วล่ะค่ำแล้ว
อาจจะไปอยู่หนึ่งลุง อยู่เลยเห็นเนี่ยอยู่แล้ว ว่าเห็นมาหากินอยู่เหรอ
มีน้ำอยู่ ปิดตาอยู่ นิดหน่อย ได้ดอกซ้อนหนึ่ง มันทำเติม